สวัสดีท่านผู้ชมกันด้วยนะครับ ตอนนี้เราก็อยู่ในเกม Roblox นั่นเอง นี่ผมไม่ได้อัดคลิปนานแค่ไหนแล้วเนี่ย เนื่องจากที่ว่าช่วงนี้นะครับเป็นช่วงที่ต้องใกล้ส่งโปรเจกต์แล้วนะทำให้ผมแบบว่าแทบไม่มีเวลาอัดเกมเลยนะครับ แล้วก็ตอนนี้ก็เป็นเวลาเที่ยงคืนแล้วนะครับ ก็ผมก็เลยลองหา map ที่จะใช้อัดนะครับ แล้วพอเออผมไปเจอ map นี้เข้านะครับ map จุดพักสมองนะครับ ซึ่งดูจากชื่อ map แล้วก็น่าจะเข้ากับผมเป็นอย่างดีเลยนะ เพราะผมเพิ่งจะทำโปรเจกต์จบอย่างหนักหน่วง ต้องการจะพักสมอง โอเค ซึ่งรูปแบบ map ก็จะไม่ค่อยต่างอะไรกับ map ทั่วๆไปนะครับ แบบนี้นะครับ อุ้ยมีกฎด้วยนะครับ ห้ามเปิดเพลงเสียงดังรบกวนคนอื่น เยี่ยมนะครับ อันนี้เป็นเรื่องที่ดีสำหรับชาวยูทูบเบอร์นะครับ เพราะเรามักจะเจอเพลงที่ติดลิขสิทธิ์และทำให้คลิปเราไม่สามารถหารายได้และไม่มีตังค์กินข้าวแล้วแต่ห้ามใช้ hack นะครับ ถ้าเจอแบนถาวร โอเคนะครับ เดี๋ยวถ้าเกิดว่าในคลิปนี้เราเจอคนมี hack นะครับ เราก็จะเอาคลิปนี้ไปแจ้งแอดมิน หรือไม่ก็ให้แอดมินมาดูคลิปเราแทน ห้ามสแปมข้อความนะครับ โอเค อันนี้รู้กัน ห้าม toxic ผู้เล่นคนอื่นนะครับ เพื่อสังคมเกมที่ดี ดีมากๆ โอเค ไหนๆก็เป็น map จุดพักสมองแล้วนะครับ วันนี้เราก็จะมาผ่อนคลายนะครับ คลิปนี้ก็จะไม่ค่อยมีคอนเทนต์หรือสาระอะไรใด ๆ นะครับ shop นะครับ สวัสดีค่ะ ดิฉันสาวน้อยขาเดียว วันนี้เรายินดีนำเสนอ เครื่องเล่นเพลงทองคำซึ่งเครื่องเล่นเพลงอันนี้เป็นเครื่องเล่นเพลงที่สามารถเล่นเพลงได้ทั่วทุกมุมโลกเลยนะไม่ว่าจะเป็นเพลงสากลเพลงอนิเมะเพลงสตริงเพลงลูกทุ่งนะครับ ซึ่งราคาที่เราจะขายนั้นก็คือ หนึ่งพัน บาท โอ้ตอนนี้เรามีแค่ สามร้อย แล้วเราก็ไม่ซื้อดีกว่านะครับ ไปแล้ว อันนี้คืออะไร อันนี้ก็เป็น อ๋อ donate นะครับ โอเค ไม่มีอะไรนะครับ ถ้าอยากสนับสนุนแม่คน อ่าพูดถึงเวลาเที่ยงคืน พูดถึงตอนดึกนะครับ เราก็จะต้องหาอะไรกินนะครับ เป็นเรื่องปกติของทุกๆคนนะครับ ที่เวลาเราเปิด Facebook แล้วเรามักจะเห็นภาพคลิปอาหารโดยที่ไม่ได้ตั้งใจนะครับ ซึ่งไม่รู้ว่าทำไมเราตอนเล่นเฟซตอนเช้า รูปไม่โผล่นะครับ รูปจะต้องมาโผล่ตอนกลางคืน เออไม่ทราบว่าที่นี่ที่ที่หนีไม่ทราบว่าที่นี่ขายอะไรบ้างครับ ที่นี่เหรอ ที่นี่ขายลูกชิ้นปิ้งกับไส้กรอกปิ้ง เชิญเลือกหยิบได้ตามใจชอบเลย นั้นผมขอลูกชิ้นปิ้งสามไม้นะครับ อืม พอดีตอนนี้เราไม่ขายแล้วนะครับ เพราะว่าเราไม่สามารถหยิบลูกชิ้นปิ้งออกจากเตาได้นะครับเอ้ย โค้ก ว้าวอุ้ยโค้ก โอ้โห ตั้งแต่เล่นมาเนี่ยผมไม่เคยจับโค้กเป็นแก้วเลยเนี่ย อันนี้เป็นแบบแรกนะครับที่ทำอย่างนี้ อ่ะ ดื่มซะหน่อย ฮึบ ฮึบ ดื่มไปทั้งขวดเลย สดชื่น อ่ะผมขออีกนะครับ ขอบคุณครับ ไม่จ่ายเงินด้วย ไปแล้วหนี โอ้โห มีกระท่อมระ โอ้โห ตรงเขาใส่สว่าง มีกระท่อมกลางทุ่งนาด้วยนะครับ แล้วเข้าไปได้ไหมอุ๊ย เอ้ยทำไม ทำไมเอ่ยนอนดีกว่า โอ้โห ไม่น่าเชื่อว่าในกระท่อมแห่งนี้จะมีคนสองคนอยู่เราไปดีกว่านะครับ อยู่ไปจะเป็นการรบกวนเขาเปล่าๆ อู้ สามารถเลือกเรียกว่าดีอายุตัวละครได้นะครับว่าเราอยากจะเป็นผู้ใหญ่หรือจะเป็นเด็กนะครับ ในเมื่อเราเป็นผู้ใหญ่มาหลายคลิปแล้วนะครับตั้งแต่เล่น Roblox มาผมก็แทบจะไม่ค่อยได้เป็นตัวละครเด็กเลย เราเป็นเด็กบ้างดีกว่าปรึ๊บปรึ๊บปรึ๊บอ้าวเป็นเด็กนิ่งน่ารักกุ๊กกิ๊กตัวละครเด็กก็น่ารักไม่เลวเหมือนกันนะเนี่ย ตอนนี้ก็เป็นเวลาเที่ยงคืนแล้วนะครับ ก็ท้องฟ้าจะมืดๆหน่อยนะครับ ว้าวตรงนี้มีที่นอนเรื่อยๆนะครับ ให้แบบมานอนพักชิวๆพักสมองนะครับ ตามชื่อ map เลยนะครับ นอนพักชิวๆปึ๊บอ่านอนพักชิวๆไม่ต้องคิดอะไร ไม่ต้องคิดเรื่องงาน ไม่ต้องคิดเรื่องคลิป ไม่ต้องคิดอะไรเลยนะครับ แค่นอนนะครับ นอนแล้วก็ฝัน ฝันว่าโควิดหายไปนะครับ เราจะได้ไปเที่ยวสยามได้สักทีนะครับ คือตอนนี้อยากเที่ยวมาก อันนี้คือระบายส่วนตัวแล้ว ต่อไปอันนี้ก็เป็นศาลานะครับ เอาไว้เป็นที่มาแวะคุยกันนะครับอุ้ย เนื่องจากว่าเราตัวเล็กเกินไปเราอาจจะไม่สามารถนั่งเก้าอี้อันนี้ได้ เราจะต้องพึ่งพลัง emote ซึ่ง emote ก็มี breakdown อ๋อ ส่วนใหญ่เน้นไปทางเต้นลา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 เย่เย่โอ้โห เต้นซะน่ารักเลย อันนี้ dab โยโย ส่วนใหญ่เน้นไปทางท่าเต้นมากกว่าปึ๊บอืมมีแต่ท่าเต้นเนาะ ไม่มีท่านั่งเลยเหรอเนี่ย โอ้ อันนี้ก็จะเป็นสภาพของคนที่ทำงานหนักจนเกินไปนะครับ จนร่างกายมัน error สมองมันพัง ช่วงที่เรามาเป็นช่วงคืนพอดีเลย ผมเลยไม่ได้เห็นบรรยากาศตอนเช้าเลยนะครับ บรรยากาศตอนเช้านี้ก็น่าจะดูดีนะ ตอนคืนก็ดูดีเหมือนกัน ร้านชานมไข่มุกจ้า ชานมไข่มุกจ้า แก้วละสามสิบบาท เรามีชานมไข่มุกแค่รสชาติเดียว ขอชานมไข่มุกหน่อยครับ มาช่วงนี้ต้องการแบบน้ำตาลนะครับ เพื่อไม่ให้มันเครียดจนเกินไป ช่วงนี้ทำงานเยอะ เราก็จะเครียดๆแล้วก็ดื่ม สดชื่น นี่ขออีกแก้วหนึ่งขอบคุณครับ สวัสดีครับ อืมสวัสดีเจ้าหนู ร้านนี้ขายกาแฟนะ นายกินกาแฟได้หรือเปล่า อืมฉันเดาว่านายคงไม่กินกาแฟหรอกนะเพราะนายยังเป็นเด็กอยู่และฉันก็จะไม่ขายให้นายด้วย โอเค กาแฟหรือแอลกอฮอล์เนี่ยไม่เป็นไรนะครับ ถึงตัวจะเป็นเด็กแต่สมองเราก็เป็นผู้ใหญ่ ชื่อของเขานั่นก็คือ ชื่ออะไรคิดเองแล้วกัน คุณลุงที่ขายกาแฟครับ อืมผมซื้อเค้กก้อนนี้ได้ไหมครับ คงจะไม่ได้หรอกนะเจ้าหนู เค้กนี้เนี่ยมันมีราคาแพงมาก นายคงจะไม่มีปัญญาซื้อหรอกใช่ไหม อืมอย่าดูถูกผมเชียวนะ ผมมีตั้งเก้าร้อยสิบเก้าบาทเก้าร้อยยี่สิบห้าแล้วด้วย เค้กนะครับ โอ้ขายไม่ได้ แต่ว่าเราสามารถเข้าร้านได้นะครับ โอ้โห อุ๊ย เล่นคอมได้ไหม คลิกคลิกคลิก นี่เล่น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 ปั๊บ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  นี่เราทำอะไรเนี่ย อันนี้สติเราเริ่มไปแล้วนะ โอ้โห ในร้านนี้มีแก้วกาแฟหลายแก้วเลยเนี่ย โอ้โหทำไอ้ไว้แบบรู้ว่าลูกค้าจะต้องมากินกาแฟเยอะเขาเลยทำไว้หลายแก้ว ไปดีกว่า เฮ้ย หยิบกล่องแล้วนำไปส่งที่บาร์ สวัสดีค่ะ สนใจจะรับ quest ไหมคะ คุณจะได้มีตังค์ อ่ะ ฉันอยากได้งาน ผมอยากทำงานครับ แค่เธอวางกล่องอยู่ข้างๆฉันไปส่งที่ร้านบาร์ด้านบน แค่นี้นายก็ได้เงินแล้วนะคะ แต่ว่านายดูจะเด็กเกินไปนะ จะไหวหรือเปล่านะ อืม ไหวอยู่แล้ว อ้า ถ้าทางจะไม่ไหวกล่องจะหนักเกินไปนะครับ หนักจนเราตกโลกตายเลย ไม่ได้นะครับ จะใช้ชีวิตอยู่ในเมืองกรุงหรือต่างจังหวัดเราต้องมีเงินนะครับ เราจะต้องทำงานเพื่อหาเงินปึ๊บ ได้แล้วนะครับ เขาบอกว่าให้เรานำกล่องเนี่ยไปส่งที่ร้านบาร์ด้านบน อ่า ร้านบาร์น่าจะอยู่ตรงนี้นะ ไป วิ เฮ้ย บรรยากาศตอนเช้าแล้ว โอ้โห บรรยากาศน้ำตกสวยมากเลยนะครับ เฮ้ย ตรงนี้มีอะไรบางอย่างมีชุดขายด้วยนะครับ แต่ว่าเดี๋ยวก่อนนะครับ เราต้องไปส่งของก่อน เฮ้อ เส้นทางส่งของนี่มันช่างยาวไกลเหลือเกินนะเนี่ย ฉันไม่เข้าใจเหลือเกินว่าทำไมเจ้าของร้านถึงไม่ไปรับเอง อ๋อ มันน่าจะเป็นนโยบายมาตรการของรัฐบาลน่ะ ที่เป็นเอ่อมาตรการเว้นระยะห่างอะไรอย่างงี้ ฉะนั้นพนักงาน Delivery จึงจำเป็นมากสำหรับสถานการณ์ในตอนนี้ จุดส่งของ ผมเอาของมาส่งครับ เออ ขอบใจจ้า เอื้อเอามีคนตาย ขอบใจจ้า สนใจจะซื้อ เอ่อ แอลกอฮอล์สักขวดไหม เออ ไม่ ไม่ดีกว่าครับ ผมไม่กินแอลกอฮอล์ครับ ไปแล้ว ว้าว ตรงนี้มีแบบโซนนั่งชิลๆด้วย โอ๊ย เออ มันมันนั่งท่างั้นล่ะ เย้
ลมหายใจเข้า ลมหายใจเข้า ลมหายใจออก ลมหายใจออก ดอกไม้บาน
เย้ เออ นั่งชิลๆนะครับ อันนี้ก็จะเป็นโซนที่ เอ่อ ผู้ใหญ่ไปทำงานหรือไม่ก็นักศึกษานะครับ มักจะใช้เวลาช่วงนี้หลังจากเลิกเรียนครับ มาสังสรรค์ปาร์ตี้นะครับ ไม่จะเป็น เอ่อ ดื่มแอลกอฮอล์หรืออะไรก็ตามแต่นะครับ มาพักผ่อนพักสมองนะครับ เพราะตามชื่อ map เลย map นี้คือพักสมองนะครับ ก็จะมีจุดที่เรียกได้ว่าสำหรับพักผ่อนอยู่หลายที่เลยนะครับ ไป ทำงาน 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 นี่จะได้มีตังค์ซื้อขนม ทุกคนที่ทำงานกันอย่างขันแข็งเลยเนี่ย เพราะว่าถ้ามัวแต่รอเงินจากรัฐบาลเนี่ย เราก็คงจะอดตายอดสูญก่อนพอดี นี่เราต้องทำงานหาเงิน นี่โดยการทำงาน Delivery นะครับ นี่เป็นอาชีพที่ตอนนี้นี่กำลังฮอตเลย ซื้อชานมไข่มุกหน่อยครับ ตอนนี้คือผมหิวน้ำมากๆเลย อ่ะ สักหน่อยแล้วกัน สดชื่นขอแก้วนะครับ แบบนี้ก็ดูเป็นแบบพักผ่อนนะครับ เป็นแบบเล็กๆก็ไม่มีอะไรมากนะครับ แบบชิลๆนั่งพูดคุยกัน เฮ้ย นี่นี่นี่ไส้กรอกกินได้นะรู้เปล่า เอ้ยไส้กรอกซื้อได้เนี่ย โอ้ my god เฮ้ยลุงในเมื่อกี้ อ๋อนี่ไงในเมื่อกี้บอกหยิบไม่ได้ไง อืมไอ้ที่หยิบไม่ได้คือมันยังปิ้งไม่เสร็จนะ ตอนเนี้ยในฐานเนี่ยปิ้งเสร็จแล้ว เชิญหยิบได้เลย โอเคนะผมขอไส้กรอกละกัน นี่นี่สักสามอันละกันคือตอนนี้ผมกำลังหิวมากเลย หาที่นั่งก่อน มากินไส้กรอกแล้วนะครับ อือหือไส้กรอกนี้ดู สีสันมันดูแบบว่าสีสด นี่งำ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 มันไม่อิ่มเลยอ่ะสงสัยเราต้องซื้อลูกชิ้นเพิ่ม ผมขอซื้อลูกชิ้นอีกสามไม้นะครับแล้วก็ไส้กรอกอีกสองไม้นี่เรามีเงินเป็นพันนะครับเราสามารถเที่ยวต่างจังหวัดได้อย่างสบายใจเลยกินลูกชิ้นหน่อย โอเคมาพร้อมผจญภัยต่อเหลือโซนสุดท้ายที่เรายังไม่ได้ไปก็คือตรงนี้นะครับ ตรงนี้คืออะไรจุดชมวิวว้าว สวัสดีค่ะฉันนางสาวขาเดียวมาขายเสื้อจ้าสนใจเสื้อตัวไหนไหมจ้า เสื้อเจสดูเท่มากเลยอ่ะ กี่บาทกันน่ะ เจเจผมอยากรู้เสื้อกี่บาทผมกดไม่ได้ เฮ้ยเฮ้ย นี่มัน อะไรกันเนี่ยอุ๊ย โอ้ว้าว มี Easter egg อวตารเจ้าของคนทำ map ด้วยโอ้โห เป็นจุดที่อือหือ ผมได้ยินเสียงข้างบนอุ๊ย เฮ้ยเปียโน โอ้โห นี่ไงเปียโน ซึ่งชีตอันนี้เราสามารถใส่โน้ตเพลงได้อันนี้ก็จะเอาไว้บันทึกโน้ตเพลงนะครับซึ่งพอเราเปิดมาอีกทีหนึ่งอ่ะโน้ตก็ยังอยู่นะครับเยี่ยม โอเค ถ้าเราปิดโน้ตเราก็จะกดปุ่มได้ใช่ไหมนี่ไง โอเค เราจะเล่นเพลง Jingle Bell ในในในฤดูร้อนนะครับ มันจะ ผมไล่โน้ตก่อน อ่าโอเคประมาณนี้นะครับสำหรับใครที่อยากจะมาเล่นเปียโนก็ขึ้นมาตรงนี้ได้นะครับเล่นเปียโนท่ามกลางบรรยากาศชนบท เป็นวิวที่ดีจริงๆเลยนะครับโดยเฉพาะเล่นตอนเช้านี่บรรยากาศดีมากเลย พอหันไปทางนี้เราก็เจอกับอวตารคนทำแมปนะครับจ้องมองเราอยู่นะครับ เขาไม่ได้มองเราเขามองไปทางนี้ผมอยากลองปีนขึ้นไปสุดปลายน้ำตกดูดูซิว่าเราจะไปได้ไหม ที่สุดปลายน้ำตกมีอะไร อ่าไม่มีอะไรนะครับเป็น แค่เนินเขา ปึ๊บ มีดวงจันทร์ตรงนี้นะครับเอาไว้มาส่อง โอเคก็คร่าวๆประมาณนี้เนาะสำหรับแมปจุดพักสมองนะครับสำหรับใครที่แบบว่าทำงานมาเครียดๆเรียนมาเครียดๆดูซีรีส์มาเครียดๆก็สามารถเข้ามาเล่นแบบนี้ผ่อนคลายได้นะครับนี่ก็หาเพื่อนคุยนะครับเดินชิลๆหรือ จะเต้นแรงเต้นกาก็ได้ตามใจชอบนะครับ นี่มาแบบชมทุ่งนาข้าวสาลีนะครับ นั่งศาลาพักผ่อนนอนชิวๆนะครับ มีแต่จุดรวมแห่งการพักผ่อนทั้งนั้นเลยนะครับ ก็เป็นแบบที่ดีเนาะนะ เอาไว้แบบผ่อนคลายอะไรอย่างงี้ เอามาพัก โอเคสำหรับคลิปนี้ต้องขอตัวอำลาไว้เพียงเท่านี้ก่อนแล้วกันนะครับ ก็ถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ให้ด้วยนะ อ่า โอเคสำหรับคลิปนี้ก็สายโยนาระนะครับ โอเคสำหรับคลิปนี้ก็สายโยนาระนะครับ บ๊ายบายเจอกันใหม่คลิปหน้านะ